สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่บันทึกลับของอัจฉริยะนักเชือด Dexter ความเดิมตอนที่แล้วเป็นบทสรุปของนักฆ่ารถน้ำแข็ง แท้จริงแล้วเขาคือพี่ชายเป็นสายเลือดเดียวกับ Dexter ตอนยังเด็กแม่ของพวกเขาถูกแก๊งค้ายาฆ่าตายในตู้คอนเทนเนอร์ Dexter เด็กเกินกว่าจะจำเรื่องราวได้ เขาถูกครอบครัวมอร์แกนรับไปเลี้ยง ในขณะที่ลูดี้เติบโตมาในโรงพยาบาล เมื่อเวลาล่วงเลยไปหลายสิบปี ลูดี้ก็เริ่มออกตามหาน้องชาย แล้วเขาก็ได้พบว่า Dexter เป็นเหมือนกับเขาทุกประการ ลูดี้ค่อยๆทำความรู้จักไปทีละนิด โยนเบาะแสให้ Dexter ไล่ตามความทรงจำที่หายไป และในที่สุดสองพี่น้องก็ได้พบกัน ลูดี้ต้องการปลดปล่อยให้ Dexter ได้เป็นอิสระอย่างที่ควรจะเป็น เพียงแต่เขาไม่อาจละทิ้งหลักการของแฮร์รี่ ไม่อาจฆ่าน้องสาวบุญธรรมที่โตมาด้วยกัน บทสรุปของเรื่องราวมันเลยจบที่สองพี่น้องต้องเข่นฆ่ากันเอง เปิดซีซั่นด้วยบรรยากาศที่แสนคุ้นเคย Dexter ออกมาขับรถเล่นกลางเมืองไมอามี่ท่ามกลางแสงไฟในเมืองแสนวิเศษมีหลายอย่างให้เขาสนุกไปกับมัน การไล่ฆ่าคนที่สมควรตายก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน จ่าเจมส์ตามติดอย่างกับเจ้ากรรมนายเวรตามไปทุกที่ Dexter เลยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมด ต้องมาโยนโบลิ่งทำตัวให้น่าเบื่อเหมือนคนปกติ ที่น่าหงุดหงิดคือเขาโยนได้ดี แองเจิลเลยอยากชวนเข้าทีมไปลงแข่ง ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้ว เอาก็เอา สรุปว่าคืนนั้น Dexter พาทีมแพ้โยนลงท่อไปแบบหน้าตาเฉย แต่ไม่ใช่ว่า Dexter โยนเกม เขาเครียดเกินไป 38 วัน 16 ชั่วโมงกับอีก 12 นาที นั่นเป็นเวลาที่เขาไม่ได้ฆ่าใครเลย พี่ชายของเขาคงกำลังผิดหวังอยู่แน่ หลายอาทิตย์แล้วที่ Dexter รู้ว่าใครควรเป็นรายต่อไป แค่รอให้จ่าเจมส์เว้นระยะห่างสักคืนหนึ่ง แล้วเวลานั้นก็มาถึง Dexter มาโผล่ในร้านแปลกๆ เจ้าของร้านชื่อจิมมี่ ชายตาบอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์มืด Dexter กำลังมีปัญหา และเขาต้องการสาปแช่งใครบางคนแบบเอาให้ถึงตาย สีหน้าของจิมมี่ดูหนักใจมาก ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้ เพียงแต่มนต์ดำระดับฆ่าคนถือเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ถ้ามีเงินก้อนมันก็ไม่ใช่ปัญหา จิมมี่รับข้อเสนอ พา Dexter เข้าไปในห้องพิธีกรรม แต่รู้ตัวอีกทีก็เรียบร้อย โดนฉีดยาสลบ จิมมี่ตาบอดนั่นไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่ แต่ Dexter ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ เพศ พิการก็ไม่เว้นหากคนคนนั้นสมควรตาย ส่วนเหตุผลที่จิมมี่ต้องขึ้นไปนอนบนเขียง ไม่ใช่เพราะเขามีคุณไสยหรือศาสตร์มืด จิมมี่ทำนายว่า3คนนี้อาจเสียชีวิต และเพื่อช่วยให้คำทำนายเหล่านั้นเป็นจริง เขาก็เลยวางยาซะ แค่นี้จิมมี่ก็จะดูศักดิ์สิทธิ์ดีกับธุรกิจเห็นๆ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย Dexter เก็บตัวอย่างเลือดขณะที่จิมมี่กลัวตายจัด เขาสวดพึมพำพยายามสาปแช่งเด็กซ์แล้วก็โดนตบ ตลอดทุกขั้นตอนเป็นไปเหมือนกับที่เราเคยเห็น ก็แค่งานอดิเรกง่ายๆงานหนึ่ง แต่ไม่รู้เพราะอะไร Dexter เกิดอาการมือสั่น เขาลังเล ต่อให้กลั้นใจแทง มีดเล่มนั้นก็ยังพลาดเป้า เกิดอะไรขึ้นกับ Dexter ไม่ใช่เพราะคำสาปแน่ๆ คืนนั้น Dexter ปล่อยจิมมี่ไป ถือซะว่าเป็นการตักเตือน จากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้าน เดบล่าก็อยู่ที่นี่ด้วย ตอนนี้เธอนอนคนเดียวไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อันที่จริงเธอนอนไม่ค่อยหลับเลยด้วยซ้ำ มันคงจะเป็นแบบนี้กันทุกคนในเมื่อแฟนหนุ่มอยากจะหั่นเธอเป็นชิ้นๆ นั่นแหละปัญหา โดนจ่าเจมตามติดคนเดียวก็เหนื่อยพอแล้ว หนึ่งในบทเรียนที่แฮร์รี่สอนเด็กซ์คือวิธีการใช้ปืน พวกเขามักออกไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ Dexter ได้ลองจับลูกโม่ เขาทึ่งในพลังยับยั้งของมันมาก อยากออกไปยิงหมูป่าจนตัวสั่น น่าเสียดายที่แฮร์รี่มีงานด่วนคงต้องเอาไว้วันหลัง Dexter อารมณ์เสียตามประสาวัยรุ่น ความอดทนของเขาต่ำมาก แฮร์รี่พยายามดึงของอันตรายออกจากมือ แล้วปืนก็เกิดลั่น เดี๋ยวค่อยมาต่อกันครับ ไม่กี่วันต่อมาเดบราก็มาทำงานตามปกติ หลายคนดีใจมากที่เธอกลับมาได้ แต่เพื่อความแน่ใจลาเกต้าต้องลองเช็ค เธอแค่บอกว่ายินดีต้อนรับกลับมานะ เจ้าหน้าที่มอร์แกน แต่เดบราเข้าไปกอดเฉย ปกติแล้วสองคนนี้ไม่ค่อยถูกกันหรอกครับ ต้องมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมแน่ การที่นักฆ่ารถน้ำแข็งหายไป ไม่ได้แปลว่าไมอามี่จะกลายเป็นเมืองที่สงบสุข ไกด์ท่องเที่ยวคนหนึ่งโทรแจ้งตำรวจว่าพบศพริมน้ำ จากการตรวจสอบเบื้องต้น ผู้เสียชีวิตชื่อลาฟาเอล มีแผลถูกฟันหลายแผลตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาพยายามต่อสู้ สังเกตได้จากร่องรอยการยกแขนป้องกันตัวเอง น่าจะเป็นมีดยาวที่ทำแบบนี้ได้ ซึ่งมีดยาวเป็นอาวุธประจำแก๊งสตรีทคิง 29 จ่าเจมเคยเห็นรอยสักหลังคอ เดาว่าหมอนี่เป็นสมาชิกที่มีปัญหากับแก๊ง ส่วนเดบราก็รับหน้าที่สอบถามพยานแถวๆจุดเกิดเหตุไม่ได้มีอะไรมากครับ แต่ปัญหาคือเธอเป็นแฟนสาวของนักฆ่ารถน้ำแข็ง หลายคนเคยเห็นหน้าเดบราก็เลยอดแซวไม่ได้ นี่แม่สาวนักฆ่ารถน้ำแข็ง หันมานี่หน่อยสิ ทำหน้าโหดๆใส่กล้องหน่อย ตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับ เดบรายังคงรับมือกับอารมณ์ได้ แล้วก็มีเรื่องใหม่เข้ามาเพิ่ม ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้าไปในจุดเกิดเหตุ เธอเป็นคุณแม่ของราฟาเอล เหยื่อผู้เสียชีวิต เธอพยายามเข้าไปดูลูกชาย ร้องไห้ฟูมฟาย ตะโกนด้วยความเสียใจว่าลิตเติ้ลชีโน่เป็นคนทำ สัญญากับฉันนะว่าคุณต้องหาตัวมันให้เจอ แล้วฆ่ามันให้เหมือนกับหมา ซึ่งมาขอถูกคนซะด้วย ส่วนนี้เป็นรายละเอียดของพอล ถึงจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ เขาก็พยายามทำหน้าที่พ่อให้สมบูรณ์แบบ คอยเล่นกับลูก คอยดูแลเอาใจใส่ แต่ปัญหาของเขาคือรองเท้าที่หายไป พอลเป็นคนฝากให้ลิต้ามองหารองเท้าในสวนหลังบ้าน มันน่าจะหลุดตอนที่ Dexter ลากเขาออกไป หากเจอรองเท้านั่น พอลอาจสู้คดีความว่าเขาถูกจัดฉากได้ ซึ่งลิต้าเจอรองเท้านั่นแล้ว แต่เธออยู่ระหว่างความลังเล พอลแต่งเรื่องหรอ หรือ Dexter มีบางอย่างปกปิด มีอะไรกันที่เขายังไม่ได้บอก ในตอนนั้นลิต้าเลือกเก็บเงียบ เธออยากหาข้อพิสูจน์ให้แน่ใจก่อน คุณแม่ของผู้เสียชีวิตชื่ออีวา สิ่งที่เธอพูดในจุดเกิดเหตุอาจใช้เป็นหลักฐานได้ ทางตำรวจเชิญตัวอีวามาให้ปากคำ ลูกสาวคนเล็กของเธอก็มาด้วย แองเจิลหาสีเทียนกับกระดาษวาดรูปมาให้เธอเล่น ระหว่างรอคุณแม่ให้ปากคำ แต่เด็กคนนั้นต้องการมากกว่าสีเทียน เพื่อให้ชีวิตเป็นอย่างที่ควรจะเป็น และการฆ่าลิตเติ้ลชีโน่ก็น่าจะคืนชีวิตชีวาให้ Dexter ได้เหมือนกัน หมอนั่นอยู่ในแก๊งสตรีทคิงมีแนวโน้มพฤติกรรมรุนแรง ถูกโยงกับการฆ่า 9 ศพใน 5 ปีที่ผ่านมา ลิตเติ้ลชีโน่เคยถูกดำเนินคดี 2 ครั้ง แต่พยานในทุกคดีโดนเก็บหมด ซึ่งน่าจะเป็นฝีมือของหมอนั่น และขอแนะนำให้รู้จักกับลิตเติ้ลชีโน่จ่าเจมไปเชิญตัวเขามาสอบปากคำตัวเบ้อเริ่มเลย ความใหญ่ระดับนี้ช่วยให้ Dexter หวนกลับไปคิดถึงตอนปืนลั่น กระสุนลอดผ่านตัวแฮร์รี่ เขาปลอดภัยดี แต่หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาเลย ใช่ เรากำลังพูดถึงความตื่นเต้น ประสบการณ์เสี่ยงตาย ความท้าทายที่ Dexter ห่างหายไปนาน จิมมี่ชายตาบอดอาจเป็นงานที่ง่ายและน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าเป็นลิตเติ้ลชีโน่หมอนั้นอาจช่วยให้ Dexter กลับมาหัวใจเต้นแรงก็ได้ คำให้การของอีวาไม่ใช่อะไรที่เกินคาด เธอบอกว่าลิตเติ้ลชีโน่มาเคาะประตูบ้านถามหาราฟาเอล ลูกชายของฉันไม่อยากไปกับลิตเติ้ลชีโน่แต่ถ้าไม่ไปเขาก็กลัวอยู่ดี ราฟาเอลมีแผนหนีไปอยู่จอร์เจียในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาเหนื่อย เขาอยากเป็นอิสระ แต่คิงสตรีทไม่เคยปล่อยให้สมาชิกถอนตัวไปแบบเป็นๆ อีวายินดีขึ้นให้การต่อหน้าศาล ซึ่งเธอจะเป็นพยานชั้นดีสำหรับการเอาผิดลิตเติ้ลชีโน่ แต่ตัวต้นเรื่องกลับไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรเลยสักนิด เขาตอบคำถามจ่าเจมส์ได้แบบชิลจัด เมื่อวานผมไม่ได้เจอราฟาเอลเลย อีวาอาจแต่งเรื่องใส่ความผม คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเมายา เฮโรอีนอะไรพวกนั้น มันทำให้ประสาทหลอนได้นะจ่าทำไมไม่ไปลองตรวจเลือดหล่อนดูล่ะ ฐานข้อมูลของตำรวจระบุว่าอีวาเคยมีคดีครอบครองยาเสพติด ไม่มีทางที่อัยการจะปล่อยให้ขี้ยาขึ้นให้การแน่ ไม่ช้าก็เร็วลิตเติ้ลชีโน่จะรอดอีก แต่ก็รอดไปได้ไม่ไกลหรอก ตัดภาพไปที่กลางทะเล หน้าน้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตปกครองของไมอามี่ การล่าสมบัติใต้น้ำเป็นเรื่องปกติที่ชาวอเมริกาทำได้ รัฐบาลได้กำจัดขยะ นักล่าสมบัติได้ของมีค่า และธรรมชาติก็ได้ความงดงามกลับคืนมา ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่อีกไม่นานจะมีคนเดือดร้อน กลุ่มนักล่าสมบัติสแกนเจอบางอย่างใต้น้ำ พวกเขาคิดว่าเป็นเรือสินค้าที่จมลงใต้ทะเล แต่เมื่อดำลึกลงไป พวกเขากลับเจอมีด เจอถุงขยะใบหนึ่งที่บางคนโยนทิ้งไว้ ไม่มีสมบัติอะไรทั้งนั้น มีเพียงแต่ชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกชำแหละ ภาพอันน่าขนลุกทำให้พวกเขารีบลอยตัวขึ้น ทำให้เริ่มมองเห็นภาพมุมกว้าง ที่แห่งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อล่าสมบัติ แต่มันคือสุสานส่วนตัวของใครบางคน ระหว่างที่ความลับกำลังรอเวลาถูกเปิดเผย Dexter ของเราก็เอาแต่มุ่งเป้าไปที่ลิตเติ้ลชีโน่ มี 2 ปัญหาใหญ่ด้วยกันที่เขาต้องหาทางเลี่ยง อย่างแรกดินเนอร์กับลิต้า เธอเป็นคนชวนครับ แต่ Dexter ไม่อยากพลาดโอกาส เขาเลยขอให้เดบราพาลิต้าออกไปเที่ยวหน่อย และอย่างที่ 2 คือจ่าเจมส์เขาตามติด Dexter ตลอดทุกคืน แต่ทุกครั้ง Dexter ก็เอาแต่ขลุกตัวอยู่แต่ในลานโบว์ลิ่ง จะให้นั่งเฝ้าจนร้านปิดจ่าไม่ไหวแน่ คืนนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกัน ส่วนนี้เป็นรายละเอียดเล็กน้อยของผู้หมวดเอสเม อย่างที่รู้กันลาเกต้าโดนปลด ตอนนี้เธอเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ทั่วไปในแผนกอาชญากรรม มีอยู่คืนหนึ่งที่แฟนหนุ่มของเอสเมเข้ามาง้อ เหมือนว่าพวกเขากำลังทะเลาะกันเรื่องการนอกใจ ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ ส่วนลาเกต้าก็ไม่คิดจะใช้เรื่องนี้เพื่อชิงตำแหน่ง เธอแฟร์ๆอยู่แล้ว แถมยินดีรับฟังพร้อมให้คำปรึกษาด้วยซ้ำ ก่อนที่ลิต้าจะออกไปเที่ยว เธอได้รับสายด่วนจากทางเรือนจำ ครั้งนี้พอลดูจริงจังมาก บอกกับเธอชัดเจนว่าเขาไม่มีทางรอดแน่ ในคุกมีแต่พวกอาชญากรคดีร้ายแรง ช่วยผมหน่อย ช่วยหารองเท้านั่นแล้วเอาไปให้ทนายผม มันหลายรอบแล้วครับ ที่พอลเอาแต่ถามหารองเท้าบ้าบอ ลิต้าเลือกตัดความรำคาญ บอกว่าเธอเจอรองเท้านั่นแล้ว และไงต่อ คุณอาจจะเมายาทำหลุดไว้หลังบ้านก็ได้ มันไม่ช่วยอะไรหรอกเลิกโทษคนอื่นสักทีอยู่ในคุกต่อไปนั่นแหละดีแล้ว ตอนที่เดบราพาลิต้าออกไปเที่ยวทุกอย่างดูปกติ พวกเธอคุยกันเหมือนผู้หญิงทั่วๆไป สามีเก่าลิต้าเป็นพวกซ้อมเมีย ส่วนแฟนหนุ่มเดบราก็เป็นพวกหั่นศพ ต่างคนต่างเข้าใจกัน แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ลิต้าอยากสารภาพ เธอขอให้เดบราเก็บไว้เป็นความลับ บางครั้งลิต้าก็แอบคิดถึงส่วนดีๆของพ่อเหมือนกัน จุดนี้เป็นดั่งภาพสะท้อนคำตอบของเดบราไม่ใช่เพื่อลิต้า มันเพื่อตัวเธอเอง ไม่ใช่เขาหรอก คุณไม่ได้คิดถึงเขา เพราะสิ่งที่เขามีให้ตั้งแต่แรกมันไม่ได้มีอยู่จริง มีช่วงหนึ่งที่เดบราขอตัวเดินมาสั่งเบียร์เพิ่ม ชายคนนึงเกิดรู้สึกคุ้นหน้า เขาเดินเข้ามาทักว่าเดบราเป็นแฟนหนุ่มของ พูดยังไม่ทันจบก็โดนศอกจนหน้าแตก มันชัดเจนมากว่าเดบรายังจัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ เรื่องของลูดี้จะฝังใจเธอไปอีกนาน พอไม่มีใครตามกวนใจ Dexter ก็มีอิสระกับงานอดิเรกมากขึ้น เขาตามลิตเติ้ลชีโน่มาที่ร้านสัก บางแก๊งมักจะสักหยดเลือดที่ได้จากการฆ่า ก็เข้าใจได้ บางครั้งชิโน่คงอยากเก็บไว้บ้าง รอยสักของคนคนหนึ่งหมายถึงรอยเลือดของคนอีกคน Dexter แค่ต้องรอรอจนกว่าลิตเติ้ลชีโน่จะได้รอยสักใหม่ เสร็จแล้วเขาก็เดินมาขึ้นรถ แล้วก็พบว่าในรถมีแต่ไก่ ชีโน่ลงรถมาแบบงงๆ แล้วก็โดนยาสลบ ชายตัวใหญ่แบบเขาเข็มเดียวไม่อยู่แน่ Dexter เลยจัดให้สอง จากนั้นเขาก็ลากชีโน่มายังร้านของจิมมี่ชายตาบอด มันเป็นที่ที่ Dexter เคยทำพลาด ไม่มีที่ไหนเหมาะแก่การแก้ตัวไปมากกว่านี้แล้ว อีกอย่างไม่มีไก่แล้วเงียบลงกว่าเดิมเยอะเลย ขั้นตอนจัดเตรียมสถานที่ใช้เวลานิดหน่อย Dexter ต้องเก็บทุกอย่างให้โล่งให้สะอาดเหมาะแก่การลงมือ ยากสุดหนีไม่พ้นการยกชิโน่ขึ้นเขียง เขาตัวใหญ่จัดถึงขั้นต้องมัดติดแผ่นไม้แล้วค่อยสไลด์ขึ้น ทุกอย่างถูกจัดเตรียมพร้อมจนสมบูรณ์ ไม่มีใครกวนใจ ไม่มีใครคอยตามสะกดรอย ไม่มีช่วงเวลาไหนพร้อมไปมากกว่านี้แล้ว แต่ไม่รู้เพราะอะไรทำไม Dexter ถึงมือสั่น มีบางอย่างผิดปกติ ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่มันยังไม่หายไป Dexter ลนลานกรีดหน้าชิโน่จนเป็นแผลใหญ่ ความเจ็บปวดทำให้เขารู้สึกตัว และเทปที่มัดไว้ก็ไม่อาจหยุดพละกำลังมหาศาลได้ แขนข้างหนึ่งของชิโน่หลุดออกมาจากเตียง Dexter พยายามต่อยซ้ำให้เขาหมดสติ หันไปคว้ามีดมาสับหัวให้จบเรื่อง แต่หันมาอีกทีชิโน่ก็หายไปแล้ว ปกติ Dexter ไม่เคยทำพลาด มันเกิดอะไรขึ้น หรือเขาโดนจิมมี่สาปเข้าให้แล้วจริงๆ Dexter กลับอพาร์ตเมนต์พร้อมความผิดหวัง แต่กลับกันเดบบาดูตื่นอกตื่นใจมาก เธอเรียกพี่ชายมาดูข่าวด่วน ทุกสำนักต่างรายงานเป็นเสียงเดียวกัน บ่ายวันนี้นักล่าสมบัติสองคนบังเอิญไปเจอสุสานใต้น้ำบริเวณรอยแยกลึกนอกชายฝั่งไมอามี่ศพเหล่านั้นถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ยัดใส่ถุงขยะและถูกถ่วงน้ำหนักเอาไว้ เจ้าหน้าที่ระบุว่ามีอย่างน้อยๆ30 ถุง ผมไขข้อข้องใจเรื่องอาการมือสั่นเลยแล้วกันครับ ไม่ใช่เพราะโดนสาปแน่ๆ ตั้งแต่ที่นักฆ่ารถน้ำแข็งโผล่มา มันช่วยให้ Dexter รู้สึกตื่นเต้น การไล่ล่าช่วยให้เขาได้เติมเต็ม แต่พอลูดี้หายไป โลกนี้ก็ได้กลายเป็นสิ่งน่าเบื่อ แม้แต่ชายร่างยักษ์อย่างลิตเติ้ลชีโน่ก็ไม่อาจปลุกความกลัวตายขึ้นมาได้ แต่ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว มีคนเจอความลับของ Dexter เจอสุสานส่วนตัวที่เขาเอาศพมากมายไปโยนทิ้ง หัวใจของเขากลับมาเต้นแรงอะดรีนาลีนสูบฉีด นี่แหละความรู้สึกของการได้มีชีวิต ความตื่นเต้น ความหวาดกลัวที่ห่างหายไปนาน มันน่าสนุกจนแทบจะระเบิดออกมาเลย ต่อเนื่องกันในตอนที่ 2 เปิดเรื่องในชุมชนเม็กซิกัน หลังจากที่อีวาเข้ามาทวงความยุติธรรมให้ลูกชาย เช้าวันต่อมาเธอก็เป็นศพ ตายด้วยดาบยาวเหมือนราฟาเอล แทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฝีมือใคร หาก Dexter ฆ่าชีโน่ไปตั้งแต่เมื่อคืน แม่ของหญิงสาวตัวน้อยคงไม่ต้องมาตาย แต่ลิตเติ้ลชีโน่ไม่ใช่อย่างเดียวที่ Dexter ต้องกังวล ขอไล่ไปทีละประเด็น พอลเสียชีวิตแล้ว เขามีเรื่องกับขาใหญ่ก็เลยถูกซ้อมตายในเรือนจำลิต้ารู้สึกผิดมาก ไม่กี่ชั่วโมงก่อนเธอสามารถช่วยพอลได้แต่กลับเมินเฉย แล้วก็มีเรื่องรองเท้าที่ลิต้ายังไม่ว่างถาม Dexter ตอนนี้เธออยากใช้เวลาสำหรับงานศพมากกว่า ประเด็นที่2ลิตเติ้ลชีโน่อยู่ๆเขาก็มาโผล่ในกรมตำรวจพร้อมทนายคู่ใจ เพื่ออะไรใช่ไหมครับ ทนายเอาเทปวิดีโองานปาร์ตี้มาเปิดให้ดู มันคือหลักฐานที่อยู่ที่บอกว่าชิโน่อยู่ในงานปาร์ตี้ตอนที่อีวาถูกฆ่า ชิโน่รู้ตัวว่ากำลังโดนหมายหัว สิ่งที่เขาทำคือสร้างหลักฐานที่อยู่แล้วส่งคนอื่นในแก๊งไปเก็บอีวาแทน แค่นี้ก็มือสะอาดตำรวจทำอะไรไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่สำหรับ Dexter ตอนนี้เขาพร้อมแล้วสำหรับการแก้มือ แต่คำถามคือเขาจะเอาชิโน่ไปโยนทิ้งไหน ประเด็นสุดท้ายคือศพในทะเล พวกเขาตั้งชื่อฆาตกรรายนี้ว่า Bay Harbor Butcher หรือนักเชือดอ่าวท่าเรือ ทางการยืนยันแล้ว 13 ศพ แล้วก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆ โดยผลงานระดับนี้มันดึงดูดความสนใจของ FBI มาเต็มๆ พวกเขาส่งแฟรงค์ลันดี้นักสืบระดับเทพเข้ามาดูแลปฏิบัติการ คนที่แม้แต่จ่าเจมส์ก็ยังอยากเข้าร่วมทีมจนตัวสั่น และนี่คือแฟรงค์ลันดี้เจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษที่ถูกส่งมาตามล่านักเชือดอ่าวท่าเรือ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่าง Dexter กับลานประหาร เขามีแผนคัดเลือกคนในแผนกอาชญากรรมเข้ามาอยู่ในทีม ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาจากแฟ้มประวัติ เป้าหมายคือนักเชือดอ่าวท่าเรือ จากรายงานภาคสนาม ชิ้นส่วนพวกนี้มาจากร่างของคนหนึ่งคน แต่ที่จริงแล้วสองต่างหาก มีการคาดเดาว่าชิ้นส่วนทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับนักฆ่ารถน้ำแข็ง แต่แฟรงค์สังเกตเห็นข้อแตกต่างระหว่างศพสองศพ เพศ การเสียเลือด วิธีแยกชิ้นส่วนที่เป็นแบบเฉพาะตัว เพียงแค่ภาพจากนักข่าว แฟรงก์ก็สามารถแยกแยะ Dexter กับลูดี้ออกจากกันอย่างง่ายดาย เขาเป็นคนที่มีแววเลยล่ะ Dexter จะมาเสียสมาธิกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ เขาต้องรีบจัดการลิตเติ้ลชีโน่เริ่มด้วยการเข้ามาเบิกของเล่นจากห้องเก็บอาวุธ เน้นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้เป้าหมายสลบได้ เจ้าหน้าที่แนะนำปืนยาสลบกับหอกปลายแหลม อันที่จริงเขาเชียร์อย่างหลังมากกว่า ไอ้เจ้านี่น่ะ ถ้าแทงตรงจุดล้มหมียังได้เลย แต่ต้องเข้าใกล้สักหน่อย ซึ่ง Dexter ขอสองอย่างเลย เสร็จแล้วก็เริ่มออกตามรอยลิตเติ้ลชีโน่รอบนี้เขาอยู่ในงานปาร์ตี้ Dexter แค่รอรอให้หมอนั่นเดินออกมายืดเส้นยืดสาย และเมื่อเวลามาถึงเขาก็โผล่ออกมาพร้อมปืนยาสลบ แต่ชิโน่ก็รออยู่เช่นกัน เขาให้ลูกน้องซ่อนตัวอยู่หลังรถ เมื่อเป้าหมายโผล่มาก็แค่ไล่กระทืบซะ โชคดีที่ Dexter ไหวตัวทัน เขารีบวิ่งหนีตายเข้าไปในตรอก ล่าสุดต้องลงไปซ่อนตัวในท่อระบายน้ำ เป็นอีกครั้งที่ Dexter ทำพลาด รอบนี้ไม่ใช่เพราะมือสั่น เขารีบร้อนมากเกินไป คืนนั้น Dexter ซ่อนตัวจนถึงเช้า รอจนกว่าจะปลอดภัยเขาถึงหนีออกมาได้ แล้วก็มีปัญหาใหม่ความเคลือบแคลงใจของลิต้า เธอยังไม่ได้บอกเรื่องที่เจอรองเท้าเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้ขอแค่ให้ Dexter ไปร่วมงานศพก็พอ เรื่องของนักเชือดอ่าวท่าเรือถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่แฟรงค์ส่วนกรมตำรวจไมอามี่ก็อยู่ระหว่างการตามหาหลักฐานเอาผิดลิตเติ้ลชีโน่แองเจิลกับเดบรามาลงพื้นที่ หาเบาะแสอะไรก็ได้ที่ชี้ว่าลิตเติ้ลชีโน่เป็นคนสั่งเก็บ ซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก ไม่มีใครกล้าให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะไม่อยากเป็นศพในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังผิดหวังกับการหาเบาะแส เดบราหันไปเห็นวัยรุ่นมือดีกำลังพ่นสีใส่รถ เธอหัวเสียจัดบวกกับความเครียดสะสมจากเรื่องของลูดี้นั่นก็ทำเอาเธอสติแตกไปเลย เดบราวิ่งไล่พ่อหนุ่มนั่น จับกดลงกับพื้น ควักปืนออกมาจ่อ เดบแค่อยากสั่งสอนว่าอย่ามาพ่นสีใส่รถตำรวจมั่วซั่ว แต่เหมือนว่าพ่อหนุ่มนี่จะรู้อะไรบางอย่าง เขารู้ว่าพวกนั้นซ่อนของทั้งหมดไว้ที่ไหน งานศพของพอลถูกจัดอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่ง ไม่มีใครอื่นนอกจากครอบครัวเล็กๆของเขา การที่ลิต้าจัดงานศพให้ไม่ได้แปลว่าเธอยังหลงเหลือความรู้สึก มันเป็นเหมือนการอำลามากกว่า บอกลาเขาและโยนบ่วงที่เคยผูกคอไว้ เพื่อก้าวไปข้างหน้า และแน่นอนว่า Dexter ไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ อาการสติแตกของเดบราดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องดี สตรีทคิง 29 โดนรวบ หน่วยสวาทบุกไปกวาดล้างอู่ซ่อมรถที่พวกมันใช้เป็นฉากบังหน้า ถึงจะจับข้อหาฆาตกรรมไม่ได้ แต่จับได้ในคดีค้ายา ค้าอาวุธ และฟอกเงิน ต้องขอบคุณเดบรากับเบาะแสที่ได้จากพ่อหนุ่มนั่น อันที่จริงเรื่องนี้แองเจิลออกแนวเป็นห่วงมากกว่า เขาเดินมาบอกรายละเอียดกับ Dexter เดบราชักปืนใส่พ่อหนุ่มที่ไม่มีอาวุธ เพื่อให้เขาบอกที่ซ่อนยาของแก๊งนั่น และข่าวดีคือลิตเติ้ลชีโน่ไม่ได้อยู่ที่อู่ หมอนั่นยังลอยนวล นี่จะเป็นโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายของ Dexter ชีโน่กลับมาที่อู่ซ่อมรถ เขารู้อยู่แล้วว่าแก๊งที่อุตส่าห์สร้างมาเพิ่งโดนรวบ และคนปากโป้งต้องได้รับผลที่ตามมา ชีโน่กลับมาที่นี่เพื่อเฉือนพ่อหนุ่มปากมาก แต่ในระหว่างที่เขากำลังขึ้นไป ลิฟต์ก็ได้หยุดตัวลง ประตูถูกเปิดจากด้านนอก เป็นฝีมือ Dexter เขาพุ่งมาแทงด้วยหอกปลายแหลม เข้าคอเน้นๆ จากนั้นลิตเติ้ลชีโน่ก็หายตัวไป สิ่งที่เขาทำคือต้องคิดแบบนักฆ่า ซึ่งไม่ยากเลย ยังไงลิตเติ้ลชีโน่ก็ต้องหาทางเก็บคนพูดมาก แค่ต้องรอเวลา จากนั้นชีโน่ก็ถูกพาตัวมายังโรงรถ จัดเต็มด้วยเทปกาว รอบนี้ดิ้นไม่หลุดแน่ เพื่อเป็นการเตือนสติเล็กน้อย Dexter วางรูปของคนที่เขาเพิ่งสั่งฆ่าไว้ให้ดูต่างหน้า ค่อยๆเก็บตัวอย่างเลือด ไม่มีอาการมือสั่น ไม่มีความลังเล เขากลับมาเป็น Dexter มอร์แกน กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเมื่อก่อน การฆ่าชีโน่ถือเป็นก้าวแรก Dexter เจอสถานที่แห่งใหม่ ปลอดภัยกว่าสำหรับการทิ้งขยะ สายน้ำที่นี่เป็นหนึ่งในแห่งที่มีพลังใต้น้ำแรงที่สุดในโลก เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 4 ไมล์ต่อชั่วโมง เช้าวันพรุ่งนี้ลิตเติ้ลชีโน่จะไปโผล่ที่ปาล์มบีช จากนั้นไปที่จอร์เจีย เซาท์แคโรไลนา และหากมีคนลงไปดำน้ำเล่นใจกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ก็อาจจะได้เจอลิตเติ้ลชีโน่ แต่กว่าจะถึงตอนนั้นคงไม่มีใครสนใจแล้ว ท้ายสุดคือเรื่องรองเท้าลิต้าเก็บความเคลือบแคลงใจนี้มาหลายวันรอจนกว่าจะจัดงานศพให้พอลเสร็จลิต้ามีคำถามมากมายพอยืนยันกับเธอว่า Dexter ตีหัวเขาลากเขากลับไปที่โรงแรมและฉีดยาให้กับเขารองเท้าที่ร่วงอยู่ในสวนหลังบ้านเป็นสิ่งยืนยันพอลอ้อนวอนให้เธอช่วยแต่เธอกลับวางสายใส่เขาลิต้ารู้สึกผิดที่เมินเฉยคำถามคือคุณได้ทำร้ายเขาหรือเปล่า Dexter เขาทำร้ายฉันก่อนมันเข้าใจได้นะถ้าคุณจะทำตั้งแต่เข้ามาในบ้าน Dexter พยายามบ่ายเบี่ยงตลอดแต่เมื่อรู้ว่าลิต้าจับต้นชนปลายได้เขาก็สารภาพผมทำเพื่อคุณกับลูกๆมันเป็นไปอย่างกระทันหันผมลากเขากลับไปยังโรงแรมผมขโมยยาออกมาจากห้องเก็บหลักฐาน ลิต้ารู้สึกโล่งใจที่ Dexter พูดความจริงแต่ความจริงเหล่านั้นมันก็ได้สร้างความสงสัยต่อไปเรื่อยๆคุณบอกว่ามันเป็นไปอย่างกระทันหันแต่คุณขโมยยามาจากสถานีตำรวจคุณรู้เหรอว่าจะเกิดอารมณ์ชั่ววูบคุณรู้วิธีผสมยาได้ยังไงรู้ด้วยเหรอว่าต้องฉีดให้คนตัวใหญ่อย่างพอเท่าไหร่ มีหลายคำตอบมากที่ Dexter ใช้แก้ตัวได้แต่เขาลังเลว่าจะบอกความจริงทั้งหมดไปเลยดีหรือเปล่าแต่มันไม่ทันแล้วครับลิต้าสรุปว่าต้องใช่แน่ๆที่หายไปทุกคืนที่คอยทำตัวลึกลับนั่นเพราะคุณก็ติดยาด้วยใช่ไหม สีหน้าของ Dexter ดูโล่งอกมากหากความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจะพังลงก็ให้มันจบลงเพราะเรื่องยานี่แหละดีกว่าให้ลิต้ารู้ว่าเขาเป็นฆาตกร Dexter ยอมรับว่าเขากำลังเสพติดแต่ผลลัพธ์กลับออกมาตรงกันข้ามลิต้าเข้ามาให้กำลังใจบอกว่าดีแล้วนั่นถือเป็นก้าวแรกของปัญหาคุณต้องเข้ารับการบำบัดและฉันจะคอยอยู่ช่วยคุณ ปิดท้ายตอนนี้ด้วยรายละเอียดเล็กน้อยพอทุกอย่างราบรื่นชิโน่ก็มีขนาดเท่ากับคนอื่นๆส่วนเดบราก็เหมือนว่าเธอจะเชื่อว่าตัวเองดีขึ้นเดบมีแผนจะย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์เลยเกาะติดพี่ชายแล้วกลับไปอยู่คนเดียวตามปกติ Dexter รู้อยู่แล้วครับว่าน้องสาวยังไม่โอเคแต่ถ้าเขาอยากรอดไปจากเจ้าหน้าที่แฟรงค์ลันดี้เขาต้องปล่อยเดบบ้าไป แล้วคุณยังจำชิ้นส่วนที่นักฆ่ารถน้ำแข็งทิ้งไว้ได้ไหมครับ Dexter เก็บหัวของตุ๊กตาบาร์บี้ไว้ข้างตัวตลอดห้อยไว้กับพวงกุญแจมันช่วยให้เขารู้สึกเหมือนมีคนที่เข้าใจมีพี่ชายอยู่ด้วยตลอดแต่ Dexter ต้องละทิ้งความรู้สึกเหล่านั้นเพื่อความสงบเพื่อที่เขาจะได้มีสมาธิมากพอสำหรับการเอาตัวรอด เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน2ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรมาก Dexter สูญเสียความตื่นเต้นตั้งแต่ที่นักฆ่ารถน้ำแข็งหายไปก็ไม่มีอะไรช่วยให้เขาใจเต้นแรงได้เลยจนกระทั่งนักล่าสมบัติดำลงไปเจอถุงขยะใต้น้ำความลับที่เคยฝังลึกถูกขุดขึ้นมาเรื่อยๆ FBI ตั้งชื่อฆาตกรรายนี้ว่านักเชือดอ่าวท่าเรือพวกเขาส่งแฟรงค์ลันดี้เจ้าหน้าที่ฝีมือดีมาออกตามล่า Dexter จะเอาตัวรอดได้นานแค่ไหนเจอกันครับและถ้าชอบก็อย่าลืมมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับสวัสดี